สวัสดีครับ พบกับ Teacher First FC รีวิว มา วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ น้ำปลาหวานระฆังทองนะครับ แต่วันนี้เขามี แบบใหม่นะครับ คือของเก่าว่าจุกแล้วเห็นไหม ความกุ้งหอยปูปลา นะครับ ยกมาทั้ง โอ้โห อิรวดีคงคานะครับปานามาน้ำนายนี่แบบ แล้วกินแล้วได้โปรตีนอ่ะ ดู เนี่ย ที่เห็นคือกุ้งทั้งนั้นนะครับ ระฆังทองน้ำปลาหวานคือแบบ คือดีมากจริงๆแล้ว มากับสูตรใหม่ครับ กระปุกเอ้ย กะปิเอ้ยถูกแล้วกะปินะครับ หอมกะปิ หอมกะปิมากนะครับมะม่วงดีๆ แล้วดูแบบ โปะมาแบบนะ อ่ะสายกะปิจะพลาดได้ไงเนี่ยดูดิเนี่ย กรุบกรุบ กะปิดีงาม นะ แล้วถ้าใครชอบเผ็ดแนะนำเลยแบบนี้ มีความเผ็ด ดี เผ็ด เพลินระหว่างวัน น้ำปลาหวาน ดีนี่ กุ้งแบบกุ้งกระโดดมากเลยแบบกุ้งยังเป็นๆอยู่เลย นะ ไปหาตามใน Facebook เขามีนะครับ ระฆังทอง